หรอคะอยู่นี้
ตัดได้
เอาเหรอ ไม่เป็นไรหรอก ไม่แต่ชอบเพลงอะไรนะออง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 เอ เพราะว่าเพลงเนี้ยอองอองเอกล่องกิมกอง
เพลงกล่อมลูกนอน
ไม่ได้ฟังมาเละมาเละเลยเนี่ย
มีจริงๆเหรอคะเนี่ย
มีที่บ้านก็ร้องอย่างเงี้ยแหละ แม่ก็ร้องอย่างเงี้ยแหละของอองแอ
อ๋อเหมือนคนอีสานก็นอนสลาลับตาแม่สีกอมเจ้าบ่นอนใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกัน
เอาต่อดิต่อต่อ
ได้แค่นี้
หนูก็อยู่นิ่งนะ
นิ่งตรงไหน
กดตอนอย่างเงี้ย
เออ แต่เมื่อกี้ก็โอเคเลย
คลิปที่ถ่ายคลิป
อ๋อคลิป ลืมมันไม่บอกว่าคลิปล่ะ
เออเดี๋ยว ตกลงไม่ถ่ายมือเลยถ่ายหน้า
ตาย
ไม่ก็ทำวันละรูปพอแล้วเยอะ
เอาเหรอ
เออ
เข้า เดี๋ยวใส่ก็ได้ จนจะกลับบ้านแล้วใส่จนถ่ายรูปไปกี่รูปแล้วยังเข้าเลย
ไหนใครว่าไม่เข้าไหนใครบอกไม่เข้า
โอ้ใครบอกล่ะ
ตบมันเลยตบมันเลย
อะไรนะ
หน้าแดง
เขินเขิน
ไม่ใช่ฟัน
อ๋อไฟแสง
เนจะเขินอะไร
ไม่รู้ปัดปัดออนเกิน เขิน
แสดงว่าไม่ได้ยิ้มแล้วปัด
จมูก เจาะจมูกอ๋อ บัชออนแก้ม
เรียกดิ เนสจมูกอ่ะอ่ะ
ต้องขวากันเรียก
เอาเอาเอาไปโชคกับใคร
ไม่ใช่แขน
อ๋ออ๋ออ๋อ